วันนี้เราเรียน มัทธิวบทที่12ข้อที่28ค่ะแต่ถ้าเราขับผีออกโดยพระวิญญาณของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงพวกท่านแล้ว แผ่นดินของพระเจ้า อย่างไรคะแผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงพวกท่านแล้วค่ะ ทำไมคะ เราขับผีออกโดยพระวิญญาณของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงพวกท่านแล้ว โรมบทที่4ข้อที่17ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและได้ยินเกิดขึ้น ได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ คุณต้องฟังพระคำก่อนและคุณจะมีศรัทธาและเชื่อในพลังเป็นการโจมตี ความเจ็บป่วยมาจากการสัมผัสชายเสื้อของพระเยซู เพราะว่ามัทธิวบทที่14ข้อที่36พวกเขาทูลพระองค์โปรดให้พวกเขาได้แตะต้องเพียงชายฉลองพระองค์ เท่านั้นและ ใครได้แตะต้องก็หายป่วยทุกคน1โครินธ์บทที่1ข้อที่24แต่สำหรับพวกที่พระเจ้าทรงเลี้ยงนั้นตั้ง ถือว่าพระคริสต์ทรงเป็นฤทธานุภาพ และพระปัญญาของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องฤทธิ์เดชค่ะ มาระโกบทที่5ข้อที่29ทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุดแห้งไป และหญิงผู้นั้นรู้สึกตัวว่าโรคหายแล้ว พระเยซูเองก็ทรงรู้สึกทันทีว่าฤทธิ์สารออกจากพระองค์จึงเลี้ยวหลังมาฝูงชนตรัสว่าใครแตะต้องเสื้อของเรา พระองค์จึงตรัสกับหญิงผู้นั้นว่าลูกหญิงเอ๋ยที่หายโรคนั้นก็ เพราะลูกเชื่อ ลูกเชื่อ จงไปเป็นสุขและหายโรคนี้เถิด วันนี้เราเรียนแผ่นดินของพระเจ้าค่ะ แผ่นดินของพระเจ้าอะไรคะ ขับผี ออกโดยพระวิญญาณของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงพวกท่านแล้วค่ะ โรมบทที่1ข้อที่1เปาโลผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ที่ได้รับการทรงเรียกให้เป็นอัครทูตและการตั้งไว้ให้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ลูกาบทที่4ข้อที่18ถึง19พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า กับข้าพเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงเจิม ตั้งข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจนพระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพแก่พวกชารอยประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีก ปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระค่ะ ลูกาบทที่6ข้อที่17ถึง19พระเยซูทรงรักษาโรคของเขาและผีโสโครกก็ได้รับการรักษาให้หายด้วยและรักษาพวกเขาให้หายได้ทุกคน พลังการรักษามาจากการเจิมค่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์ เต็มเปี่ยม พระกิตติคุณมีข่าวประเสริฐแห่งความรอด พระกิตติคุณมีข่าวประเสริฐแห่งรักษา พระกิตติคุณมี ข่าวประเสริฐแห่งการให้พ้นค่ะพระกิตติคุณได้รับการปลดปล่อยจากวิญญาณชั่วของซาตานและอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้ามาถึงเราค่ะ วันนี้เราเรียนบทที่10มัทธิวบทที่12ข้อที่21แต่ถ้าเราขับผีออกโดยพระวิญญาณของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงพวกท่านแล้ว ฤทธานุภาพนั้นสมบูรณ์แบบโดยการเจิมค่ะ วันนี้เรียนแผ่นดินของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ คืออะไรคะ พระเยซูคริสต์พระคริสต์คือ พระปัญญาของพระเจ้าและฤทธานุภาพค่ะวันนี้เราเรียนแผ่นดินของพระเจ้า มาถึงแล้วค่ะ อย่าลืมพระคัมภีร์ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรสรรเสริญพระเจ้ายกย่องสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา